โอ้โหโอ้
อะไรอะไรอะไร อะไร
ไปละติ
โอ้โอ้ไซส์สวยไซส์สวย โอ้ดู เอา <laughs> จะล้างให้ดูแบบชัดๆหลุดไปซะงั้น โอ้เจออีกแล้วโอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้โห ได้ตัวใหญ่มาอีกตัวแล้วเอา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาสูบร่องนาหาปลาธรรมชาติกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ ข้างล่างนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ได้ขออนุญาตเจ้าของนาแถวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็ยินดีให้เราจับนะครับเพราะว่าเราจะเอาหญ้าออกให้แล้วก็จะเคลียร์ทางน้ำให้ด้วยนะครับ ก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าวันนี้เราจะได้ปลากลับไปมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับ เริ่มแล้วนะครับ โอ้ จะดึงได้ไหมนี่ เนี่ยครับมันก็จะมีหญ้าทรายแบบนี้ตลอดแนวเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะมีปลาซ่อนอยู่ในหญ้าทรายหรือเปล่า โอ้ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
ไหน
ไปไหนละ นั่นไงนั่นไงโอ้ ทันไหม
นู่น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 
โอ้ตัวใหญ่เด้อ โอ
โอ้โห
้ เอาแล้วครับโอ้โหตัวแรกวันนี้นี่ไซส์ใหญ่ครับ
นี่
โอ้เปิดมาสวยเนอะปลาไหลไซส์ใหญ่ โอ้โหเนี่ยแหละครับ หญ้าทรายแบบนี้โคลนแบบนี้เราลุ้นปลาไหลกับปลาช่อนครับ ไม่แน่อาจจะมาทางนี้ก็ได้ ปลาไหลหายไปตัวหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวอาจจะได้เจออยู่ โอ้ เจออีกแล้ว
นี่ไงปลาไหล
โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้โห ได้ตัวใหญ่มาอีกตัวแล้ว เอา ตัวใหญ่เนอะตัวใหญ่
นี่ไงนี่ไงปลาไหล
นั่นนั่นนั่น
ปลาไหล
อุ้ยน้ำเยอะไปหน่อยอะไปข้างหน้าแล้วเมื่อกี้ ปลาไหลนี่คือโผล่มาแบบ ถี่มากนะครับ เผลอๆอาจจะได้เจอ ปลาไหลมากกว่าปลาช่อนนะครับที่นี่
คือของดีก็คือ
นี่นะครับถือถังเบอร์3ของเราวันนี้ครับ น้องนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่ง หลานสาว
หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ้าว ยังอยู่เจ๊งไหม
แผ่นนี้ดึงออกไม่ยาก
โอ้ปลาไหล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 
ฮะโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วปลาไหลปลาไหล
อีนั่นน่ะ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่แถวนี้แหละ โอ้ย
นี่อะไร นี่ไม่ใช่มั้ง
เอามา
เจอแล้วแต่ว่าจับไม่ทันนะครับ ไปไหนแล้วไม่รู้
เอาเต้า
โอ้โอ้นั่นไงโอ้ที่ขา โอ้โห โอ้โหแล้วมันก็ออกมาครับนี่ สายสวยครับนี่สายใหญ่สายใหญ่เอาไม่เจอปลาช่อนไม่เป็นไร ปลาไหลก็ขายดีครับราคาดีด้วย
หนึ่งสอง
อันนี้หนูต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้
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 นี่ครับโอ้โหตัวดำๆ ไซส์สวยๆเลยครับ ปลาช่อนปลาช่อนตัวแรกของวันนี้ครับนี่ ไซส์สวยมากครับ ได้ปลาช่อนบ้างละ
หนึ่งสอง
โอ้ เงียบกริบ น่าอยู่มากเลยนะ
หนึ่งสอง
ลื่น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 
หนึ่งสอง
โอ้ทำไม ไม่โผล่มาสักตัวนี่ น่าอยู่มาก
ปลาไหลได้เจอได้ไง ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
มาเริ่มช่วงบ่ายกันต่อนะครับเมื่อกี้เราไปกินข้าวมาแล้วนะครับไปเติมพลังมาแล้ว โอ้
โอ
โอ้ป้ลาช่อนตัวใหญ่ โอ้โห
ว้าว
โอ้โหครึ่งโลครับครึ่งโอ้ อ้วนๆเลยดูนี่เหมือนท้องอ่ะ
ท้องแน่ๆเลยเนี่ย
ครึ่งโลครับครึ่งโล
เอา
เอาถังนิดหนึ่ง
แล้วหนึ่ง
คนถือถังเบอร์3
ลงไม่ได้อะ
นี่ ได้มาอีกตัวแล้ว โอ้โห นานๆจะได้เจอนะครับก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษครับ
เจอทีก็ไม่ใช่ตัวเล็กอีก
อะไรอ่ะ ปลาหมอหรือเปล่า
ตอนนี้เขาตัวอะไร แล้วก็สร้างของตัว
โอ้ยปลาไหลดีกว่า เอานี่ครับ โอ้โหได้มาอีกตัวแล้วเอานิดนึง ถังจ้า
ทานจ้า ว้าว
อะไร
ปลาช่อน
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยปลาช่อนตัวใหญ่
นั่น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 
ตัวใหญ่ใช่ไหมไม่ค่อย
น่าจะพอๆกับตัวเมื่อกี้แหละมั้ง
เฮ้ย
โอ้ ไปแล้วไปแล้ว อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ
นี่ นี่ เฮ้ย
โอ้ เดี๋ยวรอดูกันครับดูรอดูกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โห นี่ครับ ครึ่งโลครับ โอ้เอาเริ่มเจอปลาช่อนเยอะขึ้นแล้ว
โอ้
ปลาไหลนี่ไม่ค่อยได้เจอแล้วนะครับตอนนี้เจอปลาช่อนครับ
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ นี่สมุดอยู่
โอ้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 ไปละที
อะไรอะไรอะไร อะไร โอ้
นั่นไง
โอ้ไซส์สวยไซส์สวย โอ้ดู
ว้า
เอา <laughs> จะล้างให้ดูแบบชัดๆหลุดไปซะงั้น <laughs> นี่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 
ไปทางนี้ละไปทางนี้ละ
นี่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  นั่นไง
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
นี่ไง นี่
โอ้
เฮ้ย
นี่ครับโอ้โห เอ้า ใสสวยใสสวย
น้องนี่จะโดนมาเลย
เฮ้ยเหมือนที่นี่จะมีหรือเปล่าไม่รู้อะไม่แน่ใจ ใช่ป่ะไม่รู้ น้ำนี่ก็สูบยังไงก็สูบไม่แห้งนะครับ จำเป็นต้องหาแบบนี้แหละครับ นั่นหางปลานี่
เฮ้ยหางปลา เตี้ยเตี้ยเตี้ยปลาช่อนปลาช่อน ตายแล้วหรือเปล่า
ไม่ตายมั้ง
น่าจะยังนะ
โอ้สายสวยแล้วนี่
ยังไม่ตายใช่ไหม
โอ
ยังโอ้โห
้ สายสวยสายสวยเอา โอ้ ตัวนี้ไซส์สวยครับ โอ้นู่นโอ้หัวใหญ่ๆ น่าจะตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้โห ไซส์สวยมากครับ โอ้ ครึ่งโลครับครึ่งโล
โอ้
โอ้ นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้โหเอา ปลาน่าจะหมดแล้วนะครับ เราหากันจนแบบว่า ไม่เจอแล้วนะครับ เก็บของกลับบ้าน
我嘛，对，好多。
รสจัดจ้าน